ลงพื้นที่กันที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ชมรมอนุรักษ์โบราณวัตถุสถานและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี ได้แห่ผ้าพระปะตะห่มพระปางที่ใหญ่ที่สุดครั้งที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ คณะศิษย์ของหลวงพ่อถมวัดเชิงท่า ชมรมอนุรักษ์โบราณวัตถุสถานและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายค่ะ ภาครัฐภาคประชาชนจังหวัดลพบุรี จัดพิธีทำบุญขออภัยค่ะ จัดพิธีทำบุญเมืองขึ้นนะคะ โดยได้มีการวาดภาพพระปะตะ แล้วก็มีการแห่ผ้าพระปะตะด้วย พร้อมทั้งเชิญพระพุทธเจ้าเรียบเมือง จากพระนารายณ์ราชนิเวศไปยังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ มีพระปางองค์ใหญ่อยู่ตรงกลางวัด ซึ่งกรมศิลปากรค่ะ ได้มีการประกาศขึ้นทะเบียนวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเป็นโบราณสถาน เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เพื่อทำพิธีถวายพระพระปะตะห่มพระปาง แล้วก็เวียนเทียนเป็นพุทธบูชา นับว่าเป็นการเริ่มต้นในงานทำบุญเมือง ก่อนการจะมีก่อนที่จะมีการจัดงานนะคะ แผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
อ่ะครับสำหรับพระปะตะเนี่ยนะฮะเป็นภาพจิตรกรรมรูปพระพุทธเจ้าและพระสาวกเขียนลงบนผ้าทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าในแนวตั้งนะครับส่วนบนและล่างมีไว้สำหรับใช้แขวนนับเป็นมรดกเชิงศิลปะบนผืนผ้าที่แสดงถึงคตินิยมแห่งความเชื่อความศรัทธาทางพระพุทธศาสนาของบรรพบุรุษไทยครับทำขึ้นเพื่อการสืบทอดพระศาสนาเพื่อเป็นพุทธบูชาหรือเพื่ออุทิศให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วกันด้วยครับ